สวัสดีค่ะ part นี้นะคะเราก็ยังอยู่กับอยู่กันที่สวนหน่อไม้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อ่าสองสัปดาห์ที่แล้วเราก็มาใส่ปุ๋ยแล้วก็ อ่าเอาฟางมากบโคนไผ่นะคะ ผ่านไปแล้วสองสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้เราก็เลยจะพาทุกคนนะคะมาดูผลผลิตหน่อไม้กันนะคะว่า ได้ผลดีขนาดไหนนะคะ หน่อไม้จะขึ้นเยอะหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูผลผลิตของเรานะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไปเก็บหน่อไม้ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก็มันหลวงเหรอมันก็จะไว้เถอะ เลี้ยงหัวตัวมัน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นผลผลิตนะคะ จากที่ สองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เมื่อเรามาใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ใส่ฟางกบนะคะ สังเกตนะคะ หน่อก็จะขึ้นมา กว่าจะพ้นฟางตรงนี้นะคะ หน่ออวบและใหญ่มากเลย นะคะ นี่ ใต้โคลน ใต้โคลนหน่อก็จะมีสีขาวแบบนี้ นะคะ นะคะ อันนี้เพิ่งผ่านไปแค่สองสัปดาห์นะคะ หลังจากที่ ใช้ฟางนะคะ กลบโคนไผ่นะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ขึ้นเยอะอยู่นะคะ กอละสี่ห้าหน่อนะคะ วันนี้เราก็จะ มาเก็บ หน่อไม้หน่อไผ่เลี้ยงกันนะคะ วิธีเก็บหน่อของเรานะคะ วิธีแรกเราก็จะใช้วิธีการหักนะคะ ต้องดูก่อน อันนี้ก็คือหน่อที่มันสูงแล้วนะคะ สามารถหักได้นะคะ เนื่องจากว่า อ่า ตรงหน่อเขา สูง ดูโคน อวบมาก อวบมากนะคะทุกคน อวบๆใหญ่ๆขาวๆ ถ้าเป็นหน่อใหญ่ประมาณนี้ก็คือเราจะหักได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อ ไผ่ อ่ะหักเลย อืม เป็นประมาณนี้ นะคะ อันนี้เดี๋ยวยายเทียนนะคะยายเทียนจะตัดให้ดูเป็นตัวอย่าง อืมเราก็ใช้วิธีตัดแบบนี้ได้เลย อ่าหน่อที่สอง กอนี้ขึ้นประมาณห้าหน่อนะทุกคน ห้าหน่อ ห้าหน่ออวบๆ อืม
ตวงชามู
เราจะใช้วิธีสับก็ได้นะคะ ถ้าหน่อไม่สูงเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้เจ๊แอมสับให้ดู หน่ออวบมากนะทุกคน หน่ออวบมากนะคะ อวบอวบขาวๆ ไปทำหน่อไม้อัด หลังจากที่เก็บหน่อเสร็จแล้วนะ ทีนี้เราก็จะ มา เก็บหน่อไม้ใส่กระสอบ เตรียมส่ง ขายกัน แล้วเราก็จะเดินเก็บหน่อไม้ที่เราสับไว้นะคะ จะเดินไปเป็นร่อง เพื่อง่ายต่อการเก็บ มาร่องนี้ก่อน มาร่องนี้ก่อน อ่า นี่ก็เก็บไว้ เก็บไปเลย วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ภารกิจกับการเก็บหน่อไม้นะคะ จะไปส่งสองวันเก็บหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ก็ประมาณ เยอะอยู่ ประมาณ ห้าร้อย สำหรับใครนะคะ สนใจ กิ่งพันธุ์หน่อพันธุ์ไผ่เลี้ยงนะคะ เราก็จะลงเพจนะคะ ที่สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากทุกคนนะคะ ติดตามช่อง สวนเกษตรพี่น้อง มีความรู้ดีๆ เราก็จะนำมาฝากทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ